สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่นะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการ ทำให้เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทง่ายขึ้นครับนี่ครับ หลังจากผมล้างคาบูอะไรเสร็จนะ เช็คหัวเทียนอะไรเสร็จก็สตาร์ทติดยากเหมือนเดิมนะ เพราะว่ายังไงนะครับเพราะว่า ก็ถามว่านานไหม4 ปีไม่นานนะ 3-4 ปี แต่ผมเห็นคลิปพี่ๆกันหลายคนเขาบอกว่า ให้ถอดตรงนี้ออกมาให้หมด แล้วก็มาล้างคอยไฟหัวเทียนเนี่ยครับผมก็ ใช้น้ำยาล้าง A4 นี่แหละครับล้าง รู้จะพอไหมนะจะหมดแล้วเดี๋ยว ถ้ายังไงก็ค่อยซื้อใหม่แต่เอามาล้างก่อนครับ เพราะว่าของผมเนี่ยสตาร์ทติดยากสตาร์ทปุ๊บ slow ไม่นิ่งเลย หลังจากเช็คหัวเทียนอะไรเสร็จ ล้างคาบูเสร็จมันก็เหมือนเดิมนะ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าผมก็ไปหาคลิปของพี่ๆดูกันนะครับ ว่าทำอย่างไรให้เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทง่ายขึ้น ก็เลื่อนไปผ่านเขาบอกว่าให้ล้างกับน้ำยาแอร์โฟร์นี่แหละครับล้างทำความสะอาดที่ จานไฟหัวเทียนคอยไฟนี่แหละครับเดี๋ยว ลองถอดดูว่าสตาร์ทแล้วมันง่ายขึ้นไหมเนี่ยครับหลังจากไม่ถอดนะเดี๋ยวดูนะครับสตาร์ทติดยากมาก สตาร์ทติดยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหนื่อยด้วยครับ เครื่องใหม่ๆนะ แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะ มันก็ slow ไม่ค่อยจะอยู่นะ เนี่ยครับมันจะดับบ่อยหน่อย ผมก็เลยสันนิษฐานว่าคงจะต้อง ถอดล้างแล้วแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราไปถอดกันเลยครับโอเคครับวิธีการถอดก็มีอะไรบ้างหนึ่งครับหกเหลี่ยมตัวแค่นี้ครับหกเหลี่ยม ไขควงแล้วตัวนี้ไม่กี่ตัวครับโอเคครับเราก็ไปถอดกันเลย ไม่เคยถอดนะอาจจะแข็งๆสักหน่อย แล้วก็ต่อด้ามกอกแหลกไปเลย ปึ๊บถอดแล้วครับ สโลไม่ค่อยจะอยู่นะ ก็ลองดูครับเผื่อจะดีขึ้น ไม่ต้องซื้อหัวเทียนใหม่นะ ก็ลองนี้ก่อนครับลองดูก่อนว่า ดีหรือไม่ดีหรือยังไง ก็ไม่ลองไม่รู้นะครับ ไม่ลองไม่รู้ก็ลองถอดกันดู ไม่เสียหายนะถอดง่ายๆครับ ตัวล่างอีกตัวล่างอีก ตัวล่างอีก2ตัว หกเหลี่ยมเหมือนกันนะ ถ้าจะให้ดีนะครับต่อแบบนี้ครับมันจะไม่ต้องฝืนนี่ครับ ต่อด้ามกอเกลกครับตัวนี้ไปเลย ปึ๊บ ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดมาล้างเลย ผมก็ว่าน่าจะฝุ่นเยอะแหละครับ น่าจะฝุ่นเยอะแล้วก็ลองดูกันว่ายังไง ก็ถอดออกให้หมดเลยครับเดี๋ยวก็เรามาเช็คกันดูว่า เป็นยังไงบ้างข้างในนะ ถอดออกให้หมดเลยครับ ผมก็แก้ทุกวิธีแล้วนะ ก็ยังไม่หายครับก็ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวถ้า ยังไม่ดีขึ้นก็คงต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้วแหละ นี่ครับดูสภาพดีครับ ความที่ไม่ได้ถอดเลยอ่ะโอ้โห คราบน้ำมันเครื่องเต็มเลย ดูสิครับ นี่ สกปรกมาก นี่ครับขี้เขม่าอะไรมันไปติดเยอะแยะเลยอ่ะ นี่ครับดู นี่ยกขึ้นมา นี่ครับ ดูครับคราบเขม่าขมุงเขม่าก็เต็มไปหมดเผื่อมันจะไปบังในระบบไฟนะอ้อน้ำมันเครื่องเต็มเลยครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องที่จานไฟอ่ะ ที่คอยหัวเทียนก็เต็มไปหมดเลย น้ำมันใน สองทีนี่แหละครับตัวดีเลยครับก็เรา เดี๋ยวเราก็ไปล้าง ฉีดพ่นครับ ก็เหมือนเดิมครับปั๊มลมตัวเดิมครับ ใช้งานได้ ทุกแบบทุกสไตล์เลยครับ นี่ครับ เราก็มาเป่าลม ทำความสะอาดก็เรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับหลังจากทำความสะอาดนะ ก็ ถูทำความสะอาดคราบน้ำมัน สองทีน้ำมัน95มันก็ลงไปอยู่ข้างในขี้ฝุ่นมันก็เลยเกิดรังนี่ครับทำความสะอาดเสร็จก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดตอนนู้นต่อครับโอเคครับไปเลยครับก็อัดลมเสร็จ อัดลมเป่าให้เต็มแล้วก็เราก็มาเป่าคราบ ครับปากรังนะครับเป่าออกให้หมด เต็มเลย นี่เสร็จเราก็มาใช้น้ำยาตัวนี้เลยครับสลายคราบกัน นี่ครับน้ำดำออกเต็มอะ คราบน้ำมันเครื่องคราบ อะไรออกมานะครับดำปิ๊ก นั่นไงดูคราบครับ ดูความดำนะ ลงทุนไปแล้วครับปะป๋อง70 บาทช่างมันครับก็ซื้อใหม่ครับ หมดเลย หมดแล้วครับนี่ครับผมว่าจะพอไหมก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยว ถ้าหมดปุ๊บเราก็มาเทสนี้สักหน่อย นี่ครับใส่เข้าไป สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ สักนิดหนึ่งก็ยังดี เกลี้ยงแล้ว โอเคเกลี้ยงครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าสตาร์ทจะติดง่ายกว่าเดิมไหมโอเคครับเดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูกันครับโอเคครับหลังความสะอาดเสร็จแล้วก็มา รีสิบมาฉีดสปริงสักหน่อยไม่ให้เป็นสนิมนะ โอเคเราก็ มาประกอบเลยครับ นี่ปุ๊บเข้าล็อกเข้ารอยแล้ว ปุ๊บ ก็ใส่น็อตครับ น็อตตัวยาวที่สุด ก็ใส่ข้างในไปครับ เป๊ะ ใส่ไปเรื่อยๆครับ มีแค่5ตัวนะถอดออก5ตัวครับ เดี๋ยวค่อยไล่ให้แข็งนะ ไล่ตัวนี้ก่อนครับ นี่ ปึ๊บ ตัวนี้ ปึ๊บพอตึงมือครับแล้วก็มาไล่ ตัวบนตัวล่างให้แข็ง โอเคครับ ตัวล่าง ปึ๊บ อีกตัวหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันครับแล้วก็ยก ถังน้ำมันออก แล้วก็เราเทสกันเลยว่าติดง่ายไหม พร้อมๆกันครับลุย ขอให้ติดง่ายๆเถอะ ยกโชกขึ้น เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เหมือนก๊อกน้ำมันก่อนครับ สโลอ่อนไปหน่อยนึงเดี๋ยวตั้งสโลใหม่แป๊บนึงครับ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็สโลนิ่มเหมือนเดิมครับ นี่ครับประมาณนี้ ก็ใครที่ เช็คหัวเทียนแล้ว เช็คอะไรครบแล้วไม่หาวิธีการได้ก็ลองล้างไอ้ตัวคอยไฟดูครับ ก็ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ